สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วค่ะ ช่วงวันหยุดเทศกาลวันหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมาเนาะ มาดามมีโอกาสได้กลับบ้านแล้วก็ไปพักในตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ก็เลยจะมารีวิวแนะนำโรงแรมที่มาดามไปพักประจำเนาะ ก็คือโรงแรมเรโฮเทลนั่นเอง อันนี้เลือกเป็นวิวฟาร์มเนาะทุกคน มองไปก็จะเห็นเป็ดเปิดเนาะทุกคน อันนี้รีวิวอาหารเช้า ตื่นสายแล้วทุกคน ลงมานี่สายมาก อาหารเช้าเขาก็จะเริ่มตั้งแต่ 7 โมงถึง 10 โมงนะทุกคน 7 โมงเช้าถึง 10 โมงนี่ แกงฟักทองก็ได้อยู่ทุกคน ผัดผักก็ต้องมีไหมทุกคน ไส้กงไส้กรอก แล้วก็โซนขนมปังนี่ก็ได้อยู่ทุกคน นี่ของเด็กๆก็จะชอบแบบนี้เลย ผสมนมใช่ไหมทุกคน แล้วก็ผลไม้ก็ประมาณนี้ ก็อาหารก็จะโหลงเหลงแล้ว เพราะว่าลงมาคนสุดท้ายแล้วไงทุกคน สลัด สลัดดีต่อใจนะ มาดามก็ชอบนะทุกคน นี่ จัดมาสักนิดนึงสลัดเนาะ เพราะว่าโรงแรมเขานี่มีบริการให้หมดนะทุกคน มาดามจะบอกว่ายังไงอะ มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งด้วย แล้วก็มีบริการจักรยานปั่นฟรีนี่ เราก็ตักนะ เมื่อกี้รีวิวไปแล้ว เราก็มากินกันเลยทุกคน เนี่ยมาดามก็เอาข้าวต้มนะ ต้องมีข้าวต้มนี่เห็นไหม สระว่ายน้ำนี่คือดีงาม และโซนนี้ก็คือเราก็มาสั่งไข่ม้วนเนาะทุกคน อยากได้แบบท็อปปิ้งอะไรก็จัดไป ใครไม่อยากกินผักก็ไม่ต้องสั่งเลยนะ เวลาเรามายืนดูเขาทำแบบสดๆแบบนี้มันก็อุ้ยดีต่อใจเนาะทุกคน ดูเห็นไหม ดูน่ากิน ดูแต่อุ้ยกินร้อนๆเนาะ เนี่ยมาดามสั่งมาไข่ม้วนนะทุกคน แล้วก็ชิวๆนะทุกคน แล้วก็หาที่นั่ง เพราะว่าพ่อยงพ่อใหญ่ลูกตงลูกเต้าก็ขึ้นห้องไปแล้วไง เหลือแค่ตัวเล็กนั่งเป็นเพื่อนมาดามนี่ไง แล้วก็ไม่พอตักข้าวผัดเพิ่ม แกงฟักทองก็ต้องจัดไหมทุกคน นี่กินทุกอย่างเลย เหมือนไม่ใช่อาหารเช้า น่าจะเป็นควบเช้ากลางวันเย็นด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่าหิวซัดหิวโซ แล้วก็มีต้มจืด สลัดก็ต้องมา จัดให้หมด มาให้หมดทุกคน นี่ใครเข้าไปเที่ยวที่บุรีรัมย์นะ ถ้าไม่รู้จะไปแวะที่ไหนก็มาแวะที่นี่แล้วกัน แล้วก็มารีวิวให้ฟังด้วยนะ เรโฮเทล ตอนมาดามไปเนี่ยมาดามจองอะในราคา 999 บาทนะ หนึ่งห้องก็สองเตียงก็นอนได้ทั้งครอบครัวเลยทุกคน ก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มเป็นเตียงแบบว่าคิงไซส์แล้วก็เตียงเล็กก็น่าจะเพิ่มไป น่าจะประมาณเพิ่มตังค์อีกนิดนึงอะทุกคน ไปแล้ว